Coming soon แกเราว่าโหมดรถไฟอ่ะ <laughs> เออเออไม่รู้ มันคือเรียกโหมดอะไรแต่เราขอเรียกโหมดรถไฟแต่เราว่าแม่งตลกดี ลองเล่นดีกว่า เหมือนเพลงจะเยอะด้วยนะโหมดนี้ รักเธอ เยอะเปล่าเยอะนี่เพลงโปรดเรา เล่นในจูบีดบ่อยมาก แต่ว่าวันนี้โหมดนี้อยากเล่นเพลง เอ้ยเพลงชาติ เอา แล้วไฮสคูลหายไปไหนล่ะนี่ไง เพลงโปรดเราเบย โอเค let's go กดอะไรวะ D F L K เอ้ย J K แล้วก็ Space Bar โอ้โหกดโคตรยาก <coughs> กดที่ว่ายากก็คือ นี่เล่นโน้ตบุ๊กไง เฮ้ย ทำไงดีคันจมูก เอ้ย คันจมูกจะเกายังไงล่ะเออ เฮ้ยคันจมูกจริงแล้วเนี่ย จะเกาไงดีวะเนี่ย เฮ้ย ไม่กล้าปล่อยมือเลย เฮ้ยคันจมูกอ้า คันละคันละเออเออ เมื่อกี้กดผิดเหรอ กดอะไรลงไป อ่า เออ คันจมูกอะแก เมื่อยด้วย โอ้เล่นโหมดนี้ก็โคตรเมื่อยเลยใช้โน้ตบุ๊กเล่นอะ อะไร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 กดอะไรเออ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 อย่ารัวได้วะ นี่มึง easy จริงปะเนี่ย เออ แกคันจมูกอะ คันจมูกอะเกาอยากเกาอะเออใครก็ได้เกาให้ดีเกาให้หนูไม่เกาเกาจมูกนะเว้ย <laughs> เออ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 อ่าเออเอออ่าเฮียเว้ยเมื่อไหร่จะจบจบเหอะจบแล้วใช่ป่ะจะเรียกว่าอ่าโอ้โหโล่งโอ้โหแล้วแม่งคัดจมูกแต่เริ่มเพลงอ้าววันนี้แม่งวันดีแต่ในสัตว์เลยอะ
轻轻柔柔的想念，在单恋的季节，
ว้าได้บี
还记得遗憾。